สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้ช่องจริงจังกับเรื่องแดก พาเพื่อนๆมาหาของกินของอร่อยตอนนี้นะครับกำลังเป็นกระแส เป็นข้าวแกงที่ มีความนิยมสูงสุดในตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับเพื่อนๆกับร้านข้าวแกงคนเมืองบุฟเฟ่ ห้าสิบเก้าบาทเน็ตนะครับเพื่อนๆเน็ตห้าสิบเก้าบาทข้าวแกงกว่าหนึ่งร้อยอย่างนะครับเพื่อนๆมีทั้ง ต้มผัดแกงทอด บุกเมนูปรุงสดใหม่วันต่อวันนะครับเพื่อนๆและอีกที่สำคัญนะครับร้านนี้ ทั้งน้ำซุป น้ำดื่ม เป็นน้ำเปล่านะครับเพื่อนๆแล้วก็ ขนม หรือว่าจะเป็นขนมจีน น้ำพริก น้ำพริกร้านนี้มีให้เลือกถึง ห้าหก อย่างในแต่ละวันนะครับผักสด สดกรอบๆใหม่ๆ ในทุกๆวันนะครับสำหรับร้านข้าวแกงคนเมืองบุฟเฟ่ห้าสิบเก้าบาทมีอยู่สองสาขานะครับสาขานี้เป็นสาขาที่อยู่ในซอยนะครับวัดศรีประวัติ นี่ครับเพื่อนๆเปิดขายตั้งแต่เวลาแปดโมงเช้านะครับไปจนถึงประมาณบ่ายโมงครึ่ง มาช้าหมดนะครับเพื่อนๆนี่น้ำพริก ห้าถึงหก อย่างในแต่ละวันนะครับเพื่อนๆดูครับ และกับข้าวมีเป็นร้อยครับเพื่อนๆดูครับ ตักได้ฟรีไม่อั้นนะครับเพื่อนๆในราคาแค่ห้าสิบเก้าบาทเน็ตแล้วนะครับเพื่อนๆร้านนี้คือแบบ เป็นข้าวแกงบุฟเฟ่ที่จริงใจที่สุดนะครับแล้วก็เป็นกระแสมาแรงที่สุด กับข้าวมีเป็นร้อยครับเพื่อนๆดูครับ อิ่มอร่อยไม่ซ้ำ กินได้ทุกวันเลยนะครับถ้าบ้านผมอยู่ใกล้ๆแถวนี้เนี่ยครับเพื่อนๆ ต้มจืดก็จะมีทั้งต้มจืดมะระนะครับแล้วว่า ต้มจืดผักกาดดองหรือว่าเป็นซุปไก่ธรรมดานะครับเพื่อนๆ ของทอดนะครับมีทั้งไส้กรอกหมูยอไก่จ้อ กุนเชียง ไข่เจียว เฟรนช์ฟรายเมนูทานเล่นยังมีครับเพื่อนๆร้านนี้ห้าสิบเก้าบาทเน็ต ถูกจนเหลือเชื่อนะครับและที่สำคัญร้านนี้ไม่ได้ตักแค่จานเดียวนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถตักกี่รอบก็ได้จะนั่งตั้งแต่แปดโมงเช้าไปจนถึงบ่ายโมงก็ได้นะครับทานสองมื้อในราคาห้าสิบเก้าบาทยังได้เลยนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็ตักซุปผักกาดดองนะครับมาหนึ่งถ้วยนี่ครับแล้วก็ตักกับข้าวมาพูนๆแบบนี้เลยไม่จำเป็นนะครับว่าต้องตักข้าวเยอะหรือว่าข้าวน้อยนะครับร้านนี้ฟรีสไตล์ครับเพื่อนๆในราคาแค่ห้าสิบเก้า ผมถึงได้บอกนะครับร้านนี้เป็นร้านข้าวแกงบุฟเฟ่ที่จริงใจที่สุดนะครับแห่งยุค ห้าสิบเก้าบาทอิ่มอร่อยจุใจไม่ยั้ง และมีถึงสองสาขานะครับสาขานี้เป็นสาขาเดิมนะครับสาขาแรก แนะนำเพื่อนๆมาทานช่วงเช้านะครับช่วงเก้าโมง สิบโมงกำลังดีเลยนะครับช่วงสิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมงแน่นไปจนปิดร้านนะครับเพื่อนๆเมนูนะครับมีทั้งผัดกะเพราหมูสับผัดกะเพราไก่ ผัดกะเพราหอยแมงภู่ พริก อ่า น้ำพริก น้ำพริกลงเรือ น้ำพริกกะปิ น้ำพริก อ่า ตาแดง นี่ครับ ผัดผักคะน้า แกงนะครับ มีทั้งแกงเขียวหวาน แกงแดง แกงป่า อาหารใต้ก็มีนะครับ คือเป็นร้านข้าวแกงที่มีความหลากหลายและราคาแค่ ห้าสิบเก้า บาท เลือกทานได้ไม่ยั้งเลยนะครับเพื่อนๆ และที่สำคัญข้าวสวยร้อนๆ เป็นข้าวหอม อื้อหือ คือคุ้มค่าคุ้มราคามากๆในราคาแค่ ห้าสิบเก้า บาท เพื่อนๆที่ทานจุร้านนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ นี่เมนูโปรดผมเลยนะครับ เป็นมีทั้งเต้าหู้ทอด แล้วก็ตัวนี้นะครับ ข้าวโพดทอด นี่ครับเพื่อนๆเอามาทานกับกับข้าวอย่างอร่อยครับ เขาเรียกเอามาทานแกล้มกันนะครับ เมนูปลาก็มีนะครับ มีทั้งบางวันก็จะมีปลากระพงนะครับ ผัดพริกแกง หรือว่าจะเป็นปลานิลนะครับ ผัดกะเพราหรือว่าราดพริก ร้านนี้คือสุดจัดครับเพื่อนๆ เมนูพิเศษหลากหลายมากๆ ร้านนี้เปิดขายเป็นบุฟเฟ่ต์ราคา ห้าสิบเก้า บาท ไม่มีขึ้นราคานะครับ มาประมาณ สี่ถึงห้า ปีแล้วนะครับเพื่อนๆ นี่อีกหนึ่งเมนูโปรดผมเลยนะครับ คือตัวกากหมู กากหมูเจียวนะครับ เป็นกากหมูกับหนังหมูนะครับเพื่อนๆ ทอดกรอบๆ แล้วก็เอามาผัดกับพริกแกงหอมๆ นี่ครับ อีกหนึ่งเมนูที่ผมชอบนะครับ นี่ครับ ตัวเต้าหู้นิ่มนะครับ ทอดกรอบ และเอาไปราดซอสในสูตรเด็ดของทางร้านครับเพื่อนๆ อร่อยทุกเมนูครับ ร้านนี้ที่สำคัญคือถูกมากๆ ห้าสิบเก้า บาท กิน ผมกินมื้อเช้าเนี่ยอิ่มได้ยันเย็นนะครับเพื่อนๆ ตักประมาณ สองสาม รอบตามสไตล์เพื่อนๆได้เลยนะครับ มีเมนูหมูหวาน ไก่หวาน หรือจะเป็นไก่ผัดซอสเทริยากิ ไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับเพื่อนๆ โอ้โห เมนูเขาแบบร้านนี้เขาสุดจริงๆครับ ผักสดนะครับ สามารถหยิบมาได้เลยนะครับ แต่ร้านนี้นะครับคือ หนึ่ง คนต่อ หนึ่ง จานเท่านั้นนะครับเพื่อนๆ หากเพื่อนๆหยิบมา สอง จานนะครับ เขาจะนับตามจำนวนจานนะครับ เวลาคิดตังค์ นี่ครับ อร่อยมาก ทุกเมนูรสชาติเข้มข้นแถมปรุงสดๆใหม่ๆนะครับ เทคนิคของร้านนี้ที่ลูกค้าติดอกติดใจและแวะเวียนมาแทบทุกวัน คนแน่นร้านทุกวันนะครับ สำหรับร้านนี้ทุกวันเปิดทุกวันครับ จันทร์ถึงอาทิตย์ คนแน่นทุกวันขายกับข้าวเกลี้ยงทุกวันนะครับ โดยเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นี่คนแน่นมาก เก้าอี้ดนตรีเลยนะครับ คนลุกปุ๊บก็มีคนเสียบต่อ ยิ่งวันเสาร์อาทิตย์เขาจะมีเมนูพิเศษนะครับ อาจจะมีก๋วยเตี๋ยวหรือว่าเป็นข้าวขาหมู แล้วแต่ทางร้านจะจัดเตรียมมาให้นะครับ เป็นเมนูพิเศษเมนูเซอร์ไพรส์นะครับ สำหรับลูกค้าที่มาทานกับร้านนี้นะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ผัดพริกขิงที่ใส่เห็ดหูหนู อร่อยมากสำหรับร้านข้าวแกงคนเมืองชื่ออาจจะดูเป็นคนเมืองนะครับแต่ว่าเมนูเนี่ยเป็นแบบพื้นบ้านชาวบ้านชาวบ้าน ทุกเมนูมีความจัดจ้านเข้มข้นนะครับได้ รสชาติสไตล์พื้นบ้านครับเพื่อนๆนี่ครับ ทอดนี่ทอดมันร้านนี้อย่างอร่อย แต่มานี่เหลือแค่ชิ้นนี้ชิ้นเดียวครับเพื่อนๆยังดียังได้กินครับ ร้านนี้ทอดมันเหนียวนุ่มหนึบ อร่อยมากๆน้ำจิ้มก็มีให้นะครับเป็นอาจาด แตงกวาพริกสดนะครับแล้วก็โรยด้วยถั่ว นี่ครับต้มผักกาดดองใส่เป็นใจผักมาอย่างนี้เลยนะครับสะใจมากๆครับเพื่อนๆ และที่สำคัญนะผัก ตัวผักกาดดองเปื่อยมากๆนุ่มละมุนลิ้นนี่ครับมะระก็ต้มอย่างเปื่อยเลยครับเพื่อนๆมาทานร้านนี้ไม่ผิดหวังเลยนะครับได้ทั้งความอร่อยอิ่มจุใจนะครับหนักพุงสบายกระเป๋าในราคาแค่ห้าสิบเก้าบาทมีน้ำดื่มฟรีบริการนะครับเพื่อนๆหาที่ไหนได้ครับในยุคนี้ราคาห้าสิบเก้าบาทกินร้านข้าวแกงทั่วไปสองอย่างห้าสิบบาท ยังไม่ ได้ครึ่งกระเพาะเลยนะครับร้านนี้นี่คือห้าสิบเก้าบาทครบจบ บางวันก็จะมีเมนูของหวานเป็นกล้วยบวชชีหรือจะเป็นเผือกบวชนะครับเพื่อนๆ ฟักทองบวชเตรียมไว้ให้ลูกค้านะครับไม่ซ้ำกันในแต่ละวันขนมจีนร้านนี้คืออร่อยมากเส้นก็ เหนียวนุ่มหอมนะครับและตัวน้ำยานะครับมีทั้งน้ำยาพริก แบบโบราณเลยครับหวานมันอย่างเด็ดแล้วก็เมนู น้ำยานะครับที่เข้มข้น หอมๆหรือจะเป็นน้ำยาป่า บางวันก็จะมีน้ำยาใต้นะครับหรือว่าจะเป็นแกงไตปลา นี่แล้วดูน้ำพริกนะครับเพื่อนๆกินทานคู่กับผักสดๆกรอบๆผักร้านนี้คือหลากหลายมากๆและสดๆใหม่ๆมีทั้งโอ๊กแดงโอ๊กเขียวบริการด้วยนะครับร้านนี้ไม่ธรรมดาห้าสิบเก้าบาท คือ เขาคิดถึงลูกค้าก่อนนะครับลูกค้าทานอิ่มกินแต่ของดีๆ ก็จะกลับมาทานบ่อยๆบางลูกบางคนนะครับมาทานแทบทุกวันทานได้ไม่เบื่อนะครับเพราะเมนูเขามีเป็นร้อยครับเพื่อนๆนี่ครับเป็นผัดหมี่แบบโบราณนะครับเพื่อนๆ ทานร้านนี้รับรองครับเพื่อนๆนี่ครับเมนูโปรด จานนี้เป็นจานที่สองนะครับเบิ้ล นี่ครับ ผักผาดพลาดไม่ได้เลยนะครับตัว ถ้าเป็นบ้านผมนะครับเขาจะเรียก กากหมูผัดพริกขิง สมัยก่อนเนี่ยคุณตาคุณยายเวลาทำอาหารนะครับ เขาจะใช้น้ำมันหมูเขาก็ต้องไปเจียวกากหมูเนี่ยนะครับ
เคยเห็นไหม
เพื่อมาทำอาหาร พอกากหมูมีเหลือเนี่ยเขาจะเอาพริก แล้วก็เอาขิงมาผัด หอมอร่อยครับเพื่อนๆนี่ครับ จานนี้เป็นจานที่สองนะครับเพื่อนๆ มีทั้งไก่ทอด หอยจ้อทอดมัน เต้าหู้ทอด ของทอดร้านนี้คือเยอะมากๆ ทั้งไส้กรอกทอดกรอบๆนะ บางวันมีไส้กรอกแดงนะครับ ที่ทอดกรอบๆสไลด์บางๆ โคตรเด็ดครับเพื่อนๆ นี่ครับ จานนี้ก็จัดเต็มกับผักสดนะครับ ผักตัวนี้เนี่ยผมชอบมากๆ บางคนเขาเรียก วาซาบิ วาซาบิอีสานนะครับ คือมันจะมีความเผ็ด แล้วก็หอม ผักแพ้วเนี่ยแหละครับเพื่อนๆ อร่อยมากครับเพื่อนๆ แล้วก็ผักกาดหอม โอ๊กแดงโอ๊กเขียวร้านนี้มีบริการด้วยนะครับ ไม่ธรรมดาครับเพื่อนๆ ตบท้ายกันด้วยขนมถ้วยนะครับ ส่วนตัวขนมถ้วยนะครับก็ อร่อยหวานมันครบรสเลยนะครับ และขนมไทยนะครับก็จะตัด ความหวานความมันด้วยความเค็มนิดนึงนะครับ เพื่อชูรสชาติ ความหวานความมัน และขนมถ้วยร้านนี้คือหอมมาก แต่ขนมถ้วยนะครับ เป็นเมนู พิเศษนะครับ ก็ต้องซื้อแยกซื้อต่างหากนะครับ ชุดหนึ่งไม่แพงครับเพื่อนๆ คุ้มค่าอร่อยมาก หวานมันนะครับ เป็นเมนูขนมถ้วยใบเตยนะครับ หอมๆ แล้วก็จะมีขนมถ้วยน้ำตาลสดนะครับเพื่อนๆ ที่ใช้น้ำตาลเคี่ยวจนหอมนะครับ เด้งๆ หนึบๆ หวานๆ มันๆ ตามสไตล์ของบุฟเฟ่ต์นะครับ ก็ต้องทานให้เกลี้ยงนะครับเพื่อนๆ และสำหรับวันนี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆนะครับ จะชอบคลิปที่ช่องจริงจังกับเรื่องแดกทำมานำเสนอ ฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องจริงจังกับเรื่องแดกด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้คงต้องลาเพื่อนๆทุกๆคนกันไปก่อน สวัสดีครับ